สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
รีบเช็กก่อนถูกริบคืน คนละครึ่งพลัส 2568 ถือเป็นวันที่ 2 ของการเริ่มใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งพลัส หลังจากเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังตั้งแต่วันที่ 20 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้ที่ได้รับสิทธิ์วงเงินระหว่าง 2,000 ถึง 2,400 บาท ได้เริ่มใช้จ่ายจริงเป็นวันแรกเมื่อวันที่ 29 ตุลาคม 2568 ตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาเป็นต้นไป อย่างไรก็ตามยังมีหลายข้อสงสัยที่ประชาชนจำนวนมากอาจยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับการใช้สิทธิ์ในโครงการคนละครึ่งพลัส ซึ่งสามารถสรุปประเด็นสำคัญ 1. ต้องเริ่มใช้สิทธิ์ภายในวันไหน หากไม่ใช้สิทธิ์จะถูกตัดสิทธิ์หรือไม่ ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่เคยใช้จ่ายเลย ต้องเริ่มใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 11 พฤศจิกายน 2568 หากพ้นกำหนดนี้ กระทรวงการคลังจะริบสิทธิ์คืน และนำสิทธิ์ดังกล่าวไปเปิดให้ลงทะเบียนใหม่ 2. วงเงินสูงสุดต่อวัน 200 บาท ใช้ไม่หมดสามารถสะสมไปวันถัดไปได้หรือไม่ โครงการคนละครึ่ง plus กำหนดให้รัฐช่วยจ่ายครึ่งหนึ่งของยอดใช้จ่ายต่อครั้ง สูงสุดวันละ 200 บาท หากผู้ใช้ต้องการใช้สิทธิ์เต็มจำนวน 400 บาทต่อวัน ต้องเติมเงินของตนเองอีก 200 บาทเพื่อร่วมจ่าย แต่หากวันใดใช้ไม่ถึง 200 บาทหรือไม่ได้ใช้เลย วงเงินของรัฐจะยังคงเหลืออยู่ในสิทธิ์รวมทั้งหมด ไม่ถูกตัดทิ้ง ทั้งนี้วงเงินที่ได้รับทั้งหมด 2,000 ถึง 2,400 บาท สามารถใช้จ่ายได้ตลอดระยะเวลาโครงการ ตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม ถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2568 3. วิธีการสแกนจ่ายอย่างถูกต้อง ผู้ใช้สิทธิ์จะต้องกดเข้าไปที่ป๊อปอัพหรือแบนเนอร์ของโครงการคนละครึ่ง plus บนแอปเป๋าตังก่อนทุกครั้ง จากนั้นจึงกดที่ปุ่มสแกนจ่ายเพื่อใช้สิทธิ์ หากไม่กดเข้าที่โครงการก่อน ระบบจะถือว่าเป็นการชำระเงินปกติทำให้ต้องจ่ายเต็มจำนวน โดยไม่ได้รับส่วนลดจากรัฐ 4. ระวังร้านค้าที่ไม่สุจริต พบว่ามีบางร้านค้าที่ฉวยโอกาส ไม่เปิดแจ้งเตือน หรือหลอกให้ลูกค้าสแกนจ่ายหลายครั้ง โดยอ้างว่าเงินยังไม่เข้า ส่งผลให้ผู้ใช้สิทธิ์ต้องจ่ายเงินเกินกว่าจำนวนจริง ดังนั้นผู้ใช้สิทธิ์ควรตรวจสอบยอดเงินและการยืนยันรายการทุกครั้งก่อนกดยืนยันการชำระเงิน โครงการคนละครึ่ง plus ยังคงเปิดให้ใช้สิทธิ์ได้ต่อเนื่องทั่วประเทศ เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจระดับฐานราก และช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชน จนถึงสิ้นปี 2565
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ